ตี ทอยเหล็กนะครับ ขึ้นต้นไม้ แบบนี้ครับ
ไปสุดมันครับ ว่างๆคือออกไปหมดแล้วครับเหลือเฉพาะตรงนี้ครับ เป็นรังนะครับตัวอ่อนนะครับ ว่างๆคือมันออกไปแล้วครับ น้ำหวานจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ โอ้น้ำหวานก็ไม่เยอะครับ จริงๆรังนี้น้ำหวานไม่เยอะ มีที่เดียว สวัสดีครับวันนี้มา ตีผึ้งตามเคยครับ นี่พรานบอยครับ มือหนึ่งแห่งห้วยส้มครับพรานบอยครับ นี่อยู่ต้นแดงครับ วันนี้ใช้ทอยเหล็กครับ
ครับ วันนี้จะสาธิตการตี ทอยเหล็กนะครับ ขึ้นต้นไม้ แบบนี้ครับ
สุดใครสุดมันครับ ภาคได้กับภาคดิ
เดี๋ยวครับก็ปีบหลบก่อนครับ
ไอ้นู่นเจ้ ไปตามไปใหญ่จ้ะ
ครับ ก็จะตีแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ทอยเหล็กสั่งตีพิเศษนะครับ
ถ้าแหมพ้นแต่เขาจะขึ้นก็พูดแล้วนะ หกต่ออย่างนู้นนะ
ทอยเหล็กสั่งตีพิเศษนะครับชุบแข็งมาแล้วก็สามารถใช้ตอกตีขึ้นไปเหยียบได้อย่างมั่นใจนะครับ ก็จะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนถอนค่อยถอนอีกทีนะครับตอนนี้ถอนยังไม่ได้นะครับ
เช้าถอนรอบละ
เมื่อเช้าถอนไปรอบแล้วครับ 2-3 ก๊อก พอได้อุ่นอกนะครับ
เก็บมาแล้วแต่เจ้า
ถอนละ ตอนนี้กับไปเจ้าเนี่ย ลงไปถึงปั๊บก็ไปว่าเอาละ
โอ้ขายเหมาะ เมื่อวานนี้ทีมก็ได้เดินทางไปตีผึ้งในป่า ลึกนะครับเมื่อวานนี้ ปรากฏว่า ตียังไม่เสร็จนะครับเมื่อวานนี้ค่อนข้าง ลำบากมากครับความร้อนสูงมากครับเมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงถึงขั้นว่าต้องหนีกันไปลงน้ำกันไปเลยครับเมื่อวานนี้ ก็เลยเป็นเหตุให้ ตีผึ้งได้ช้ามากนะครับ ตีไม่เสร็จเมื่อวานนี้ ยังเหลืออีกประมาณ 7-8 รังก็ที่ ยังไม่ได้ตีนะครับ แต่ว่าลองชั่งดู น้ำผึ้งที่เอามานะครับก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ200 ขวด นิดๆนะครับ200 กว่า ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับแต่ว่า ก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับเพราะว่าไม่สามารถตีผึ้งไม่ได้มาทั้งหมด อาจจะต้องหาเวลาไปตีใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า สาเหตุเนื่องจากว่าอากาศร้อนมากครับ น้ำแข็ง 3-4 ถุงเอาไว้อยู่ครับแบกกันไปสปอนเซอร์ เป็นแพ็คครับ ไม่พอ ร้อนเกินนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูรังผึ้งนะครับดูจะตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ข้างบนครับบังๆอยู่ เดี๋ยวให้พานแจ็คขึ้นไปเดี๋ยวให้ พานแจ็คขึ้นไปถ่ายให้ดูข้างบนนะครับ เอาละ นี่ครับ ขึ้นไปแล้วครับ ก็จะ มัดเชือกไปด้วยอย่างนี้แหละครับ ถ้าตีช้าตีอะไรก็เดี๋ยวพี่พาเลินก็จะ เอาเชือกนะครับ ตีก้นนะครับ ให้ตีเร็วๆหน่อยนึงนะครับ <laughs> โอ้เนี่ย บรรยากาศสภาพป่านะครับ เราอยู่ในป่า ช่วงนี้ร้อนจัดครับ อากาศร้อนมากครับ FC ไม่รู้ร้อนกันมั่งเปล่าครับอยู่บ้าน เอาแล้วครับ น่าจะครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ จากตรงนี้ก็พอจะเห็นรังอยู่นะครับ แต่ว่า
เห็นหลังแล้วครับ
ทำไมมัน
หันหน้าไปหัน
เอ๊ะทำไมมัน แป๊บแป๊บอย่างนั้นล่ะ ไปแล้วครับ โอ้โห เริ่มเร็วแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ช่วงไหนรัดได้ก็พานแจ็คก็จะรัดเลยนะครับ ไม่ต่อย ไม่ตีทอยนะครับ
เดี๋ยวมาถ่ายบนไว้ดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวส่งต่อให้พานแจ็คเอาไป
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่บนต้นแล้วครับ หลังจากที่เรา ตอกทอยขึ้นมาครับต้นนี้ไม่ค่อยสูงประมาณ20 กว่าเมตร ทอยเลยครับตอกขึ้นมาครับ ถึงรังแล้วครับตอนนี้ครับ ผึ้งหลวงครับ วันนี้สาธิตทุกขั้นตอนครับ ตอนนี้อุปกรณ์นะครับ ก็คือปี๊บนะครับไว้ใส่น้ำหวานครับ อันนี้เป็นถุงย่ามครับถุงปุ๋ยครับ เอาไว้ใส่อุปกรณ์แล้วก็ใส่รังอ่อนครับ เดี๋ยววันนี้เผยให้ดูทุกขั้นตอนครับ อันดับแรกครับมาชม รังผึ้งกันครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมนะ นี่ครับ ตรงนี้คือตัวอ่อนครับ โอ้แต่รังนี้แก่แล้วครับ นี่ครับกว้างๆนี่คือออกไปหมดแล้วครับเหลือเฉพาะตรงนี้ครับ นี่คือ ส่วนรังกับตัวอ่อนนะครับ ว่างๆนี่คือมันออกไปแล้วครับ น้ำหวานจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ โอ้น้ำหวานก็ไม่เยอะครับ รังนี้น้ำหวานไม่เยอะครับ มีทีเดียว โอ้น้ำหวานนิดเดียวครับ น้ำหวานมีแค่นี้ครับ <laughs> น้อยมากครับรังนี้ครับ เหมือนกันให้ดูอีกฝั่งครับ นี่ส่วนที่เป็นน้ำหวานครับแต่ว่าน้ำหวาน สวยครับ ตาน้ำหวานปิดดีมากครับ นี่ครับ ทีนี้รังนะครับ ค่อนข้างแก่แล้วออกมาแล้วมันท้ายฤดูกาลแล้ว ผมจะตั้งกล้องไว้ใกล้ๆแล้วกันนะครับ โอ้ แบตจะหมด วิธีการก็คือ ตัดรังกันครับอันดับแรกครับ ตัดรังออกก่อนครับ ระวังอย่าให้โดนเชือกครับ รังนี้ตัดออกไปก่อน แล้วก็น้ำหวานครับตรงนี้ครับ น้ำหวานก็ต้องแต่งครับ นี่คือเกสรนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับน้ำหวานครับเป็นเกสรครับ เก็บไว้ก่อน นี่ไม่มีอะไรครับรังเปล่า ทิ้งไป นี่ครับน้ำหวานนี่แค่นี้ครับ เฉพาะรังนี้นะ นี่ครับ ส่วนน้ำหวานมีแค่นี้ครับ ถือว่าน้อยมากครับ ถือว่าน้อยมากครับ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ปี๊บนะครับ นี่ครับใช้เชือกผูกนี้ครับ เชือกผูกครับแล้วก็ตัดเลยครับ นี่ครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับน้ำหวานก้อนเดียวครับรังนี้ถือว่าไม่เยอะ เดี๋ยวกำลังเดี๋ยวตัดรัง ใส่ลงไปด้วยครับ นี่เกสรไหมครับ ถ้าไม่เยอะอย่างนี้ตัดรังใส่ลงไปด้วยเลยครับ พยายามอย่าทำให้ตัวอ่อนแตกนะครับ ไม่งั้นจะไปผสมกับน้ำผึ้งครับ นี่ก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ถือว่าไม่มีอะไรเลยครับ นี่ผมจะทิ้งลงไปเลยกันครับ เรียบร้อยครับ ถือว่าเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็หย่อนแล้ว แก้เชือกตรงนี้ครับ เอาหย่อนลงไป หย่อนลงไป แทบไม่ลงครับดูครับมันไม่มีน้ำหนักครับ นะครับหย่อนลงไปครับคนข้างล่างเป็นคนหย่อนเป็นคนปล่อยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูวิธีถอด ทอยเหล็กออกครับ ต้องถอดทอยเหล็กออกครับเอาละครับ ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นั่นครับ ตีเสร็จแล้วก็ลงครับถอดทอยเหล็กออกครับ นี่ครับเราจะใช้เหล็กอย่างเงี้ยครับเหล็กแป๊บครับ ตอนตีเราใช้ค้อนนะครับตี แต่ตอนถอดเราใช้วิธีนี้ครับ แป๊บก็เสียบแล้วก็โยกครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ เราก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เรา ตอกมากี่อันเราต้องเก็บหมดครับ จะลำบากนิดนึง ถอดคนเดียวถ่ายคนเดียว นี่ครับ ทอยเหล็กนะครับ เสียบไปแล้วก็งัด โยกขึ้นโยกลง ออกง่ายครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็พาแจ็คก็ได้ตีผึ้งเสร็จแล้ว แล้วก็ กำลังถอด รอยเหล็กลงมานะครับ นะครับ เสียบโยก เสียบโยกครับ พานแจ็คเขาถนัดเลยครับ โยกโยก ครับ ถอยออกลงมาอย่างนี้นะครับ ถอยแล้วถอด ถอยแล้วถอดครับ
พอสรุปมาเข้ามาก็ได้ลูก
นี่ ตอนนี้ก็ ฝั่งพี่พานเริงก็จะทำการเก็บเชือกนะครับ ก็จะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ ส่วนผมก็จะพูดไปพูดไปแล้วก็ถือกล้องนะครับไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกครับวันๆครับ นี่ครับ เอาละเสียบแล้วโยกนะครับ จริงๆแล้วต้องค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เวลาตีขึ้นไปนะครับ FC คนไหนที่สงสัยว่าพานแจ็คขึ้นไปได้ยังไงตีความลึกประมาณไหนก็คอมเมนต์ ไว้นะครับ อุปกรณ์ประมาณไหนอะไรยังไงก็ถามมาได้นะครับ ไม่เป็นไร ทีมงานเรายินดีตอบนะครับ ลูกค้าคนไหนอยากได้น้ำผึ้งตอนนี้ก็ สั่งกันเข้ามาได้นะครับ เข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วครับผม น้ำผึ้งก็ ยังพอมีนะครับ ประมาณ 200-300 ขวดนะครับ พอหาได้นะครับ ตอนนี้ แล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับ ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วครับ ผึ้ง ก็ วันนี้พาแจ็คตีให้ดูก็ไม่ค่อยมีหัวน้ำแล้วนะครับ หัวน้ำก็ค่อนข้างเล็กแล้ว ไม่เท่าไหร่แล้ว
แสงเห็น
ย้อนแสงนะครับนิดนึง แต่จะว่าไม่ค่อยสะดวกครับนี่ดูชัดๆครับ
คุณพอล้างทาง
นี่อยู่แบบนี้ครับ
นี่ครับ
นี่
สุดท้ายแล้วครับอันสุดท้ายครับ
เสียบครับโยกครับ
เรียบร้อยครับ
นี
เก็บครับไปใช้งานต่อไปครับ
่ เก็บครับ
สุดยอดครับ ดูรังผึ้ง
นี่
สุดยอดครับ
<laughs> รังผึ้งที่ทิ้งลงมานะครับอันนี้ก็คือเอาไปไม่ได้ครับ ขายไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวทีมเราก็จะ
ไปล้างก่อน
ไปรังต่อไปแล้วครับ ถอยแล้วครับวันนี้ ออกจากตรงนี้ไป
พบกันใหม่ครับ
โอเค